สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะมยุเรศเขียวสนั่นในนามผู้แทนของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชรและก็เป็นเครือข่ายองค์กรส่งเสริมคุณธรรมด้านสื่อมวลชนนะคะรู้สึกยินดีนะคะและที่ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมพัฒนาศักยภาพการส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ระดับจังหวัดในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของเรื่องสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานและองค์กรเข้ามาอบรมในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะการอบรมเราก็จะได้รับประโยชน์และก็ความรู้นำไปเผยแพร่ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงมีความซื่อสัตย์สุจริตฝากถึงประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่ ได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้นะคะได้ร่วมกันเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรด้วยค่ะขอบคุณค่ะ